สวัสดีครับ <coughs> แฟนคลับอาจารย์ออมทรัพย์ วันนี้หนังสือพูดได้ จะมาคุยเรื่องพื้นฐานเลย เรื่อง HRM Human Resource Management งาน HRM คืออะไร อาจารย์บอกไปแล้ว พูดกันแบบง่ายๆเลย คืออะไร รับคนเข้า เอาคนออก คิดบัตรต่อ ออกใบเตือน ทำเงินเดือนให้ ถามว่าพูดกันเหมือนขำๆ แต่สำคัญไหมสำคัญ ขาดพื้นฐานงานตรงนี้ไม่ได้เขาบอกงานตรงนี้มันเป็นงานพื้นฐาน พื้นฐานหมายถึงเอาง่ายๆเลยบริษัทเปิดใหม่กำลังจะเริ่มต้นทำกิจการ มันจะต้องมีงาน HRM ให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยทำให้พนักงานทำไมเดินทางมาทำงานตั้งใจทำงานทำงานด้วยความสุขทำงานด้วยความรวดเร็วทำงานด้วยความสบายใจทำงานเสร็จกลับบ้านดังนั้นงาน HRM นะครับคืองานเน้นเลยคืออะไรบริการนะหัวใจของงานบริการก็คือเป็น expert เป็น expert คือเป็นบริการแบบเชี่ยวชาญบริการแบบรวดเร็ว แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง จับนู่นชนนี่นะครับ นี่คืองาน HRM นะครับงาน HRM เป็นงานที่ใช้ความรู้ความสามารถในการประสานงานอันนี้มาดูว่างาน HRM เนี่ยที่เราเรียกกันที่เราคุยกันเนี่ยมันมีพื้นฐานวันนี้อาจารย์จะพูดนะให้เป็นภาพง่ายและให้เป็นภาพแบบกว้างๆนะฟังปุ๊บภายใน10 นาที 20 นาทีเนี่ยเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลง detail ในแต่ละงานกันงาน HRM ก็บอกว่ามันก็เริ่มจากอะไรที่พวกเราเข้าใจบริษัทหนึ่งบริษัทต้องทำไมต้องมีแผนกรับคนนะแผนกรับคนเราเรียกงานตรงนี้ว่าอะไรแผนกสรรหา Recruit C R U I T แผนกสรรภาษาอังกฤษเรียก Recruit ภาษาไทยเรียกสรรหาแผนกสรรหาสรรหาว่าจ้างสรรหาว่าจ้างนะพอสรรหาว่าจ้างเสร็จแล้วมาทำไมต่อก็ต้องจ่ายค่าจ้างจ่ายค่าจ้างเราเรียกแผนกนี้ว่าแผนกถ้าง่ายๆเราเรียกว่า payroll P A Y payroll pay คือจ่าย roll คือหมุนไปตามเดือนเราเรียกแผนก payroll นะอันนี้คือพื้นฐานซึ่งมันสามารถพัฒนาต่อยอดไปเป็นบริหารค่าจ้างค่าตอบแทนประโยชน์ก็คือ compensation and benefit แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแผนกที่3คือแผนกอะไรอบรมหรือ training นะครับ training ก็คือให้ความรู้ รู้เพื่อทำงานให้เก่งทำงานให้คล่องทำงานให้ถูกต้อง แต่ถ้ามีโอกาสก็พัฒนาไปรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นในเชิงอะไร ในเชิงดิ่ง ปกติในเชิงกว้างเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สุดท้ายอันที่สี่เอาอันที่สี่เลยนะ อันที่สี่เนี่ยนะ มารวมงานธุรการธุรการคือบริการพวก Facility น้ำไหลไฟสว่างทางดีรถรับส่งปลอดภัย นะ รวมกับเรื่องของกิจกรรมทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันทำงานร่วมกัน แล้วก็มีกิจกรรมทำร่วมกันเล่นกีฬาร่วมกันทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี เมื่อก่อนเราเรียกแรงงานสัมพันธ์ แต่ตอนนี้เราเรียกอะไร เป็น engage อ่ะ เมื่อก่อนเรียก ER Employee Relation ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไร engage เห็นไหมฉะนั้นคำว่า HRM คือ Human Management Human Resource Management การจัดงานงานประจำวันเนี่ย เป็น Daily Management เนี่ยก็คือแน่นอน ไม่ต้องคิดอะไรมาก รับคนเข้ามา คนอยู่ได้อยู่ไม่ได้ออกไปก็เอาคนมาเติมเต็ม ยังไม่ต้องบอกลงข้างใน รับคนเข้ามาว่าจ้างทำไปผ่านโปร ลาออก เขียนใบลาออกมายื่นหาใหม่ recruit รับผิดชอบไป พอเข้ามาทำงานเสร็จปุ๊บก็ต้องทำไม ก็ต้องทำเงินเดือนให้ค่าจ้างค่าตอบแทน ค่าจ้างก็มีทั้ง 15 วัน 30 วันใช่ไหม เป็นรายวันก็จ่าย 15 วันสมมติ เป็นรายเดือนก็ครบ 1 เดือนเขาว่ากันไป มีสวัสดิการบ้างตามอะไรตามประกันสังคม นะก็ว่าไปมีคนทำให้ อ่ะก็ต้องมีการเรียนรู้นะเบื้องต้นอาจจะไม่ได้เรียนอะไรในระยะไกลๆ อาจจะเรียนเพื่อสอนงานที่จะไปทำ รับใหม่มาก็ต้องมีการสอนงานใช่ไหมไม่งั้นก็ทำไม่เป็นทำไม่ได้ ไอ้หน่วยงานนี้ก็รับผิดชอบไป และสุดท้ายอยู่ได้สักระยะหนึ่ง1 เดือน119 วัน1 ปี ก็ต้องอยู่อย่างมีความสุขนะอยู่อย่างมีความสุข อยู่แบบทีม ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รู้จักกัน มีสันทนาการเล่นกีฬานะ รักงาน รักเพื่อนรักองค์กร รักบอกแผนก รักองค์กร นี่แหละคืองาน พอไปงานตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น เอาให้มันไม่มีปัญหา เอาให้ทุกอย่างมันราบเรียบพนักงานมาทำงานมีงานออก พนักงานปลอดภัย อาหารมีกินครบ ห้องน้ำมีนะ มีสวัสดิการเล็กน้อย ให้พนักงานใช้ใน1 วัน กลับไปพรุ่งนี้มาทำงานใหม่ นี่คือภาพของงาน HRM นะถามว่า งาน HRM เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของงานในระดับต่อไป เป็นพื้นฐานในระดับงาน HRD งาน HROD และ HRBP ดังนั้นถ้าตรงนี้ไม่ฐานตรงนี้ไม่เก่งไม่แข็ง HR ไม่เป็นระดับ Admin Expert นะ มันก็จะทำให้ เหมือนกับบ้านชั้นสองอ่ะโคลงเคงได้ ดังนั้นคนทำงานตรงนี้ต้อง เก่งคล่องเร็วประสาน นะเก่งคล่องเร็วประสานต้องมีมนุษยสัมพันธ์ นะเป็นเลิศอ่ะอันนี้เป็นภาพกว้างนะอ่ะคราวนี้อาจารย์จะให้พวกเราดูไปทีละหน่วยงานเลย ไปทีละหน่วยงานเลย อันนี้ให้ทุกคนดู งานแรก เรามาดูหัวใจของงาน recruit งาน recruit คืองานสรรหาว่าจ้าง งานสรรหาว่าจ้าง หลักง่ายๆมีอยู่4หัวข้อสำคัญ นะ วันนี้อาจารย์จะให้พวกเรา4หัวข้อสำคัญ นะ4ขั้นตอน ง่ายๆเลยหน้าใหม่ฟังอยู่สบายใจได้อันที่1งานวางแผนอัตรากำลังคน วางแผนกำลังคนง่ายๆงานวางแผนกำลังคนคือที่ครูจะต้องจินตนาการจะต้องวาดจะต้องประเมินนะว่าในหน่วยงานต่างๆในงานที่มีอยู่เนี่ยจะต้องมีคนกี่คน เอาง่ายๆเลย จะต้องมีคนกี่คนในแต่ละปี จะได้ทำไมหาคนมาให้เขาตรงตามเวลาสามารถทำงานเสร็จทัน ส่งลูกค้าดังนั้นอันที่หนึ่งคืองานวางแผน อัตรากำลังคนอัตรากำลังคนมันต้องมีโจทย์ของมันนะครับคาดหวังเท่าไหร่ expect ที่20 recruit จะต้องหาให้ครบ20นะดังนั้นไองาน expect 20นี่แหละ คืองานวางแผนกำลังคน คาดการว่าจะต้องมีคน20คน ที่มาที่ไปมาจากไหน หน่วยงานวางแผนกำลังคนจะต้องไปคุยกับหน่วยงาน เซลล์ที่เขาค้าขาย นึกออกไหมอันนี้คือจุดเริ่มต้นจะต้องเป็นเซลล์จะต้องเป็นคนกำหนดว่า จะต้องส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์เท่าไหร่ ในแต่ละออเดอร์ต้องใช้คนทำในปริมาณเวลาเท่าไหร่ หลังจากที่เราทำไม เราวางแผนได้แล้วว่าต้องการคนเท่าไหร่อันที่สองคือ ก็คือต้องทำงานสรรหา นะสรรหาคืออะไร ไปชักชวนคนมาทำงาน คำว่าชักชวนคือคนดีคนเก่ง อยู่ตรงไหนไปหามา ไปทำประชาสัมพันธ์ไปทำการตลาดเพื่อให้คนเก่งๆมาเป็นแคนดิเดตให้เราเลือกให้เราหยิบเห็นไหมงั้นนี่คืองานอันที่สองงานอันที่สามพอได้มาปุ๊บ คัดเลือก คัดเลือกเอาเฉพาะคนเก่งกับคนดีอย่างที่บอกว่าหนึ่งตำแหน่งมันควรจะมีผู้ เดินทางมาเพื่อที่จะให้เราคัดเลือกเนี่ยสัก3ตำแหน่ง เราเรียกแคนดิเดตแคนดิเดตคือบุคคลที่ มีความสามารถ ที่มาให้เราคัดเลือกนะนี่เขาเรียกแคนดิเดตดังนั้นเนี่ยงานวางแผนเสร็จสรรหาได้คัดเลือกสุดท้ายหาคนที่เราเรียกว่า put the right man to the right job อันที่สี่ คืองานผ่านทดลองงาน มีสี่งานผ่านทดลองงานคือเมื่อมาทำงานแล้วเริ่มทำงานแล้วเราลงทุนไปตั้งแต่ขั้นตอนวางแผนสรรหาแล้วก็ทำการคัดเลือกดังนั้นเมื่อได้คนเก่งคนดีมาแล้วจะต้องทำไม ดูแลทนุบำรุงช่วยเหลือเขาจนเขาผ่านทดลองงาน งานมันจะได้เดินหน้าไปตามแผนการขาย นี่คืองานสรรหาว่าจ้างหรืองาน recruit ในเบื้องต้นเห็นไหมไม่ยากงานสรรหาว่าจ้างงาน recruit มี4ขั้นตอนขั้นตอนที่1คืออะไรขั้นตอนที่1คือวางแผนอัตรากำลังคนขั้นตอนที่2คือสรรหาไป invitation มา เขียนโปสเตอร์ไปลงหน่วยงานนู้นงานนี้ไปยิงเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้คนเขารู้จักแล้วอยากจะมาอยู่กับเรา พอมาแล้วก็คัดเลือก นะก็ต้องมีอะไร paper test สอบข้อเขียนสอบอะไรสอบที่สอบปฏิบัติแล้วค่อยสัมภาษณ์ นะแล้วก็รวมคะแนนและเลือกคนที่เหมาะสมคนที่เก่ง เสร็จแล้ววันมาเริ่มงานก็ทำไม ก็ต้องให้เขาอยู่กับเราจนผ่านทดลองงานไม่ใช่มาอยู่1วัน2วัน5วันแล้วก็ไม่มาทุกอย่างก็เริ่มไปเริ่มต้นใหม่ งานก็เสร็จช้าลูกค้าก็ไม่พึงพอใจอันนี้คืองานสรรหาว่าจ้างหน่วยงานอันที่อะไรและอันที่2อันที่1ต่อไปไปดูงานที่ลำดับที่2นะงานลำดับที่2งานลำดับที่2คืออะไร งาน จ่ายค่าจ้าง ค่าตอบแทน นะ อันนี้มีอยู่ประมาณมีอยู่3ขั้นตอนง่ายๆขั้นตอนที่1จ่าย ค่าจ้าง จ่ายค่าจ้าง ถูกต้อง ตรงเวลาแค่นี้ ถูกต้องก็คือตามที่ตกลงกัน แล้วก็ทำไม overtime มี overtime อื่นๆรายได้อื่นใส่เข้าไปหักให้ถูก ส่วนเพิ่มกับส่วนหักต้องอะไร ถูกต้อง สมดุลกันดังนั้นงานแรกคืองานจ่ายค่าจ้างที่จะเรามีเขาเรียกอะไรเราจะมีเป็นอะไรเป็นจ่ายเป็น week จ่ายเป็นเดือน ดังนั้นเนี่ย ในงาน HR เนี่ย ส่วนที่2มันจะมีคนที่ทำงานจ่ายค่าจ้าง งานนี้ส่วนงานที่1ถามว่าค่าจ้างมันทำอย่างเดียวพอมันไม่พอหรอกการทำงานค่าจ้างอย่างเดียวมันแค่ทำให้เสร็จตรงเวลาแต่มันจะมีงานส่วนที่2เขาเรียกอะไรงานบริหาร ค่าตอบแทนเนี่ย งานบริหารค่าตอบแทนคืออะไรเมื่อเราจ่ายค่าจ้างแล้ว ในกระบวนการทำงานมันต้องมีใช่ไหมมันก็ต้องมีเพิ่มขึ้นถูกต้องมันต้องมีการแข่งขันใช่ไหม ถ้าเราจ่ายอย่างเดียววันละ350วันละ400เขาพนักงานเขาอาจจะพึงพอใจแต่เมื่อเขาเกิดการเปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นจบเลย ดังนั้น งานบริหารค่าจ้างค่าตอบแทนคือการ การที่เราหยิบเอาตัวเนี้ย หยิบเอาอะไรเอาค่าตอบแทนเนี่ย เอามาบริหารว่ามันเหมาะสม ถูกต้องแข่งขันได้ มันมีหลักการง่ายๆอยู่อันที่หนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไรอันที่หนึ่งคือถูกต้องตามกฎหมายก่อน ถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายคือห้ามจ่ายตามที่กฎหมายกำหนด กฎหมายทุกอย่างมีขั้นต่ำหมดดังนั้นเวลาเราจ่ายการบริหารอันที่หนึ่งคือบริหารให้ถูกต้องตามกฎหมาย อันที่สองคือ เขาเรียกแข่งขันได้ เช่น เราทำไม เราจ่ายต่ำกว่าตลาดอย่างเดียวพนักงานก็ไหลออกสิถูกต้องไหมดังนั้นถูกต้องตามกฎหมายอย่างเดียวไม่พอต้องทำไมด้วย ต้องแข่งขันได้ ถูกต้องตามกฎหมาย แข่งขันได้ ถูกต้องตามกฎหมายแข่งขันได้นะครับ มีตัวหนึ่งคือเราใช้คำว่าอะไร แข่งขันได้ ถูกต้องตามกฎหมาย มันใช้ศัพท์คำว่า ต้นทุน มันก็ต้องมีเรื่องของกำไรเพราะบริษัทเราจะจ่ายเยอะ เพื่อให้แข่งขัน แน่นอนล่ะ กฎหมายชอบ แต่ เรื่องต้นทุนล่ะ ถ้าเราจ่ายสูงเกิดขายสินค้าได้น้อยก็ขาดทุนพอขาดทุนองค์กรก็ จบเลยองค์กรก็อยู่ไม่ได้ องค์กรก็อยู่ไม่ได้อย่างที่เห็นภาพณขณะนี้สินค้าขึ้นห้างขายไม่ได้ ก็ต้องลดค่าจ้างลูกจ้างลง นี่คือตัวอย่างเพราะถ้าจ่ายเท่าเดิมอยู่ไม่ได้ อันนี้คืองาน ค่าจ้างค่าตอบแทนที่มีทั้งการจ่ายค่าจ้างคือการจ่ายเพโรสองการบริหาร เขาว่าบริหารให้เกิดประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลให้มันมีประสิทธิผลและเกิดประสิทธิภาพ จะทำไงให้พนักงานพึงพอใจจะทำไงให้ถูกต้องตามกฎหมาย จะทำไงให้แข่งขันได้ไอ้แข่งขันได้เนี่ยลูกพนักงานพึงพอใจ แต่บริษัทจะต้องมีบริหารจัดการเรื่องต้นทุนด้วยอันนี้คืองานอันที่สองส่วนงานอันที่สาม งานอันที่สามนะอันที่สามในค่าจ้างค่าตอบแทนนะอันที่พูดถึงเรื่องค่าจ้างค่าตอบแทนก่อน งานลำดับที่สามก็คือการประเมินผล การประเมิน ผล การปฏิบัติงาน อันนี้เป็นงานอันที่สาม ของงานค่าจ้างค่าตอบแทนงานค่าจ้างค่าตอบแทนหนึ่งทำค่าจ้างค่าตอบแทนประจำวัน แล้วก็ประจำวีคและประจำรายเดือนอันที่สองคือบริหารให้เกิดความยุติธรรม แข่งขันได้และต้นทุนอันที่สามสุดท้ายคือการประเมินผล พนักงานทำงานกับเราอยู่1 6 เดือนหรือ1 ปีมันต้องมีการประเมินเพื่อที่จะให้รางวัล เพื่อจะมีการ อัพขึ้นคือเรียกบอกเงินเดือนขึ้นค่าแรงขึ้นคนทำงานมันเก่งขึ้นค่าของแทบค่าของชีพขึ้น บริษัทเองก็ต้องมีการเพิ่ม โดยปกติเราจะเพิ่มกันปีละครั้ง นี่แหละเพิ่มจากไหนก็เพิ่มจากการประเมินประสิทธิภาพการทำงาน งานตรงนี้แหละเป็นงานอันใหญ่อันที่สามและเป็นงานที่สำคัญที่หน่วยงานที่เราเรียกว่า compensation หรือ payroll จะต้องทำไมบริหารจัดการไปให้ถึงตรงนี้ เพราะมันเป็นงานที่ใช้บุคคลสองคนแล้ว ใช้หัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชากับลูกน้อง ต้องยุติธรรม ต้องมีผลงานจริง ห้ามใช้อารมณ์และความรู้สึกต้องได้มาจากผลการปฏิบัติงานจริงเพราะถ้าเกิดไม่ยุติธรรมทำไม ลูกน้องไม่อยู่เราก็เสียคนเก่งไปให้คู่แข่ง บริษัทก็จะมีแต่คนทำงานไม่เก่งหรือคนห่วยๆมีพรรคพวกหัวหน้าอยู่เท่านั้นสุดท้าย องค์กรก็เป็นบรรไซหรือเป็นผุก่อนดังนั้นงาน HRM ในลำดับที่2ก็คือ งานเรื่องเงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทนจึงมี3 step นะครับอ่ะคราวนี้มาดู step ต่อไป นะ step งานลำดับที่3ของ HRM ก็คืองานฝึกอบรม เอาง่ายๆเลยงานฝึกอบรม หรือที่เราเรียกว่า training งาน training ก็คืองานพัฒนาทำให้เขามีความรู้ความสามารถเอาง่ายๆเลย ทำให้เขาเก่งขึ้นทำงานเก่งขึ้น คิดดีขึ้น เชี่ยวชาญขึ้นก็งาน training เนี่ย แบบ training บริการฝึกอบรมนะงาน training เนี่ยคืองานบริการฝึกอบรมมันมีเป้าของมันคือพัฒนาทัศนคติ attitude งานพัฒนา K คือความรู้ พัฒนา S คืออะไรทักษะความชำนาญ แค่นี้แหละ ซึ่ง จะเกิดขึ้นหรือเปล่า จะเห็นภาพก็ไม่รู้แต่ เป้าของมันเนี่ยคือตัวเนี้ย3อย่าง เห็นได้ว่าเหตุแห่งการ ฝึกอบรมพัฒนาก็มาจากอะไรนิดของมัน อันที่หนึ่งก็มาจากเป้าหมายทำให้ได้ตามเป้าหมาย สองมาจากงานเสีย ต้องแก้ไขสามมาจากกฎหมายกำหนด สี่มาจากระบบมาตรฐาน คุณภาพนะบังคับ เป้าหมายมันบังคับให้ต้องเรียนรู้ งานเสียมันเยอะมากลูกค้า complain ลูกค้าบ่นลูกค้าจะยกเลิกออเดอร์ก็ต้อง พัฒนา กฎหมายกำหนดว่าต้องจัดให้ดีการพัฒนากฎหมายบังคับอย่างปัจจุบันเนี่ยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานบังคับให้ลูกจ้าง 50% บริษัทที่มีตั้งแต่100คนขึ้นไปต้องอบรมเพื่อพัฒนาฝีมือ นะองค์กรต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับประเทศไทยคนไทย และสุดท้ายไอ้นี่มาตรฐานคุณภาพ GMP ISO BIP อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีส่วนที่เรียกว่าเขาเรียกอะไร knowledge pillar เสาแห่งการเรียนรู้ เพราะเขาถือว่าเรียนรู้เป็นรากฐานของการพัฒนาในทุกๆส่วน Employee Learning and Growth นี่ไงถึงต้องมี เพียงแต่ว่า ในกระบวนการวิธีที่จะทำให้มันเกิด 3 อย่างเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่ในเรื่องของการจัดการ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไป ในเรื่องของ HRD นะครับอ่ะเห็นไหมอันนี้คือ 3 ส่วนแล้ว Recruit 4 อย่าง Compensation ค่าจ้างค่าตอบแทน 3 อย่าง คราวนี้มา Training อ่ะ Training เอาเป็นว่า3บวก4แล้วกัน ทัศนคติเปลี่ยน ความรู้เปลี่ยน ทักษะความชำนาญเปลี่ยน โดยมี need มาจาก อะไร need มาจากเป้าหมาย ที่ต้องเพิ่มขึ้น need มาจากงานเสียลูกค้า need มาจากลูกค้า3 need มาจากกฎหมายบังคับ4 need มาจาก ระบบมาตรฐานที่เราต้องใช้การมันเป็นเรื่องของการแข่งขัน4อย่างเห็นไหมง่ายๆ สุดท้าย สุดท้ายหมดแล้วสุดท้าย สุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายเรื่องของอะไร นะ สุดท้ายเรื่องของกิจกรรม เอาเป็นว่ากิจกรรมมันก็ไม่ยาก กิจกรรมคือ จะทำอย่างไรให้คนในองค์กรอยู่ด้วยความรักสามัคคี ในเบื้องต้นเนี่ยมันแค่รักกันเอง รักกันในหน่วยงาน แต่ช่วงหลังเนี่ยมันจะเป็นการความรักระหว่าง นายจ้างลูกจ้าง ดังนั้นไอ้คำว่าแรงงานสัมพันธ์คือส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในอดีตนะมันมีวัตถุประสงค์แค่นี้ ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างลูกจ้าง ก็ด้วยการทำกิจกรรมก็บอกว่า ไอ้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมันมาจากการทำกิจกรรมร่วมกัน กีฬาปาร์ตี้ท่องเที่ยว นะกีฬาปาร์ตี้ท่องเที่ยว ให้เกียรติให้ความสำคัญอันนั้นน่ะงานแรงงานสัมพันธ์มันคือการจัดกิจกรรม ให้เกิดการแสดงออก ผู้รับรู้สึกเป็นคนสำคัญ พึงพอใจ อยากจะอยู่ ก็ออกแบบออกมาในรูปของกิจกรรม ซึ่งหัวใจของงานแรงงานสัมพันธ์หรืองาน ER หรืองาน Engage หนึ่งค่าจ้างค่าตอบแทนดี อันนี้ไม่มีใครปฏิเสธถูกต้องไหมถ้าจ่ายไม่ดียังไงก็ ไม่ผูกพัน อันที่สองมันมีกิจกรรมร่วมกันทำให้คน มันมีผู้รับและผู้ให้ การที่ทำงานร่วมกันพูดคุย มันก็จะให้เกิดความสัมพันธ์ และสุดท้ายอันที่สามคือ หัวหน้าดีต่อลูกน้อง นี่คือหัวใจสามอย่าง จ่ายดี กิจกรรมดี หัวหน้าดี นี่คือหัวใจของการทำงานแรงงานสัมพันธ์ไหมครบสี่ใช่ไหม HRM หนึ่งคือ payroll เอ้ย HRM อันที่หนึ่งคืองานสรรหาว่าจ้างมีสี่ วางแผนอัตรากำลังคน สรรหา คัดเลือก ผ่าทดลองงาน 4 อันที่ 2 งานค่าจ้างค่าตอบแทน 1ทำเงินเดือนครบ ถูกต้องเราเรียก payroll 2บริหารค่าจ้างค่าตอบแทนให้ ถูกกฎหมายแข่งขันได้ แล้วก็ตามกฎหมายยุติธรรม อันที่ 3 training training คือพัฒนา ทัศนคติ พัฒนาความรู้ พัฒนา ประสบการณ์ ความชำนาญและ ถูกบังคับมาจาก 1 เป้าหมายที่เพิ่มมากขึ้น 2 พัฒนามาจาก ลูกค้า 3 พัฒนามาจากอะไร ตามกฎหมาย 4 เป็นความต้องการที่ถูกบังคับมาจากใคร อันที่ 4 ก็คือระบบมาตรฐานคุณภาพที่มันเกิดการแข่งขันระหว่างเรากับคู่แข่ง เราก็ต้องทำให้ได้เหมือนคู่แข่งดีกว่าคู่แข่ง และสุดท้ายงานแรงงานสัมพันธ์ งานแรงงานสัมพันธ์มันมีองค์ประกอบอยู่3อันที่ 1 ก็คือจ่ายดี กิจกรรมดีและหัวหน้างานดี อันนี้คือเสาเข็มของงาน HRM ซึ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้แหละ ดังนั้นพอ HRM ดีนั่นแหละ ที่อาจารย์บอกว่า HR ก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปสู่ งานในเชิงวิเคราะห์วิจัย อ่ะโอเคนะ วันนี้อาจารย์เอาแบบพื้นๆเอาแบบพื้นๆแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปหนังสือพูดได้ของอาจารย์มันจะเจาะไปที่อะไร HRM ในส่วนของ Recruit เราก็จะว่ากัน Recruit ทั้งวันเลย นะ เดี๋ยวเราจะเจาะไปที่ C&B คือ Compensation and Benefit เราก็จะเจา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 ะไป วันนี้เอาแบบปูพื้นให้เข้าใจ basic ของ HRM โอเค ขอบคุณครับ